Qualcuno con il calzolaio, no? Che ripara le scarpe rotte.
Buonanotte นะคะราตรี สวัสดิ์ทุกคนมาราตรีสวัสดิ์แล้วก็จะมารีวิวน้ำหอมที่น้องแบงค์
E questo invece chi è? L'Arlecchino?
แซด แซด วาย นะคะ request เข้ามาให้รีวิวน้ำหอมให้ดูว่า เวลามาเที่ยวเนี่ย ก็พกมาสองตัวค่ะ ที่ใช้เป็นประจำ
Regali anche la voce a questi personaggi generici con le tue mani, perché guardate che Antonio è davvero un artista completo,
เอ่อเป็นน้ำหอมกลาง วันกับกลางคืน นะคะ น้ำหอมกลางวันก็ จะใช้อยู่
perché sei anche un po' attore, fai teatro.
ที่เอ่อ
Per alcuni anni ho fatto teatro in
วาย เอส แอล นะคะ Yves Saint Laurent
Senti, e invece l'ombrellaccio come si presenta?
ตัวนี้ สีม่วง เอ่อกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นมันจะ ที่ใช้ตัวนี้เพราะหนึ่งมันเหมาะกับหน้าฝน
Bellissimo.
สองขนาดกระทัดรัด เพราะว่าเราใช้กระเป๋าใบเล็ก เวลาเราออกไปข้างนอกหรือไม่แบบไป relax อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันใส่ ชิ้นใหญ่ๆไม่ได้เอาไปเติมระหว่างวันด้วยเผื่อแบบว่า เพราะว่าเป็นคนชอบกลิ่นหนึ่งชอบกลิ่นสองก็
Un omaggio amico. A questo punto io però devo dire, Vincenzo, che è un po'
อืม เหมือนมันจะแบบเอ่
eh?
อ เหมาะ กับบุคลิกเราด้วย
Perché ci sono tanti mestieri, però non c'è il mio, insomma, quello della presentatrice.
อือ ฮึ เสร็จปุ๊บก็ถ้างานกลางคืนจะใช้ตัวนี้
Come mai che la presentatrice non c'è?
Beh, è un mestiere moderno.
เห็นไหม
Io ho voluto realizzare un po' di mestieri
ใช้ประจำอยู่แล้วนะคะ Cindy Crawford
E allora dai, fatti una promessa, dimmi che il prossimo mestiere sarà la presentatrice.
เพราะ ชอบ แพ็กเกจ
E come la chiameremo però?
หนึ่งแล้ว ก็กลิ่น
Si dice in inglese?
นะคะกลิ่นของที่ย่าชอบส่วนตัวเลยเนี่ย ชอบกลิ่นเอ่อประมาณกลิ่นเครื่องเทศผสมจัสมิน
Ah, la predicatrice! Allora, la predicatrice e Vincenzo <laughs> vi salutano da Ginosa.
มันเหมาะกับ ย่า แล้วก็ เอ่อเหมาะกับฤดูนี้ด้วยนะคะฤดูฝน เพราะว่าบางทีละอองฝนหรือความชื้นในอากาศเนี่ยทำให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยเปลี่ยน แต่สองกลิ่นนี้คือมันจะไม่ค่อยเปลี่ยน แล้วเวลา ทุกคนเลือกซื้อน้ำหอมนะคะ ก็ test ก่อนละกัน แล้วก็เดินดูก่อนว่าบางทีแบบความชื้นอากาศหรือแบบ สารเคมีในร่างกายเราเนี่ยเมื่อมันไปทำปฏิกิริยากับน้ำหอมแล้วเนี่ยมันมันจะได้กลิ่นจริงอยู่ที่หลังจากที่เรา test แล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็น้ำหอมก็จะมีหลายประเภทไม่ว่าจะเป็น perfume หรือ eau de toilette ก็จะแตกต่างกัน ส่วนราคาก็แตกต่างกัน ก็เลือกให้เหมาะกับบุคลิกตัวเอง แล้วก็เงินในกระเป๋า แล้วก็ งาน เหมาะกับการใช้งานด้วยละกันนะคะ เอาเป็นว่าราตรีสวัสดิ์ทุกคนนะคะ Have a have a good dream and have a beautiful day. Okay, bye.
Le puntarelle con gli amici.